สวัสดีครับ ผมบอย BORN TO BEER นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเบียร์ Smoked Amber Ale กันนะครับ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้หลักๆ ก็จะมีอยู่ 4 อย่างนะครับ ก็จะมีน้ำมอลต์ hop แล้วก็ยีสต์นะครับผม น้ำวันนี้ผมใช้น้ำประปานะครับ เป็นน้ำประปาที่ผ่านเครื่องกรองที่บ้านแล้วนะครับ ก็จะใช้น้ำประมาณ 9 ลิตรในการทำเบียร์ประมาณ 5 ลิตรนะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นมอลต์นะครับ วันนี้เราใช้มอลต์3ตัวมอลต์ทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็จะโดนแบ่งออกไปเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มของ base malt base malt วันนี้เราใช้ Pilsen นะครับ เราใช้ 1 กิโล วัตถุประสงค์ในการใส่ base malt ก็เพื่อเป็นมอลต์ที่ให้น้ำตาลหลักกับเบียร์ของเรานะครับ เบียร์ของเราจะมีแอลกอฮอล์สูงหรือต่ำก็ขึ้นอยู่กับมอลต์ตัวนี้นะครับ วันนี้เราใช้ 1 กิโลแล้วก็คาดหวังว่าเบียร์ของเราจะมีแอลกอฮอล์อยู่ในช่วง 5-6%นะครับ ส่วนพวกที่ 2 เป็น Special Malt นะครับ Special Malt เป็นมอลต์ที่เอาไว้แต่งกลิ่นแต่ง body ของเบียร์นะครับ วันนี้เราใช้ 2 ตัว ตัวแรกก็จะเป็น Crystal Malt เราใช้ 180 กรัมนะครับ วัตถุประสงค์ในการใส่ Crystal Malt ก็เพื่อทำให้เบียร์ของเรามีสีที่เข้มขึ้นนะครับ อาจจะเป็นสีแดง สีทองแดง หรือว่าสีคาราเมลประมาณนั้นนะครับ และนอกจากนี้มอลต์ตัวนี้ก็ยังให้กลิ่นคาราเมล แล้วมันยังช่วยให้เบียร์ของเรามีความหวานนิดๆด้วยนะครับ ส่วน Special Malt ตัวที่2นะครับเป็น Smoke Malt นะครับเราใช้ 300 กรัม วัตถุประสงค์ในการใส่มอลต์ตัวนี้ก็เพื่อทำให้เบียร์ของเรามีกลิ่นของ smoke smoke หรือว่ากลิ่นควันๆนะครับ เพราะว่ามอลต์ตัวนี้เป็นมอลต์ที่ผ่านการรมควันมานะครับ มันก็จะมีกลิ่นของควันควัน smoke smoke นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการสกัดน้ำตาลออกมาจากมอลต์นะครับ หรือที่เราเรียกว่า process การ mashing นั่นเองนะครับผม โอเค ไปดูกันครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อจากนี้ก็จะใช้ผ้าขาวบางนะครับรองเข้าไปในหม้อแล้วก็จะใส่น้ำไป 9 ลิตร แล้วก็เปิดไฟนะครับ ต้มน้ำให้ได้อุณหภูมิ 75 องศา หลังจากที่ได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็ใส่มอลต์ทั้งหมดลงไป แล้วก็คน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 นะครับผม ในระหว่างที่เราคนมอลต์อุณหภูมิในหม้อก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เราจะคนจนกว่าจะได้อุณหภูมิที่ 67 องศา หลังจากที่ได้อุณหภูมินั้นแล้วก็จะปิดฝาหม้อเพื่อรักษาอุณหภูมิไว้เป็นเวลา 90 นาทีนะครับ หลังจากครบ 90 นาทีผมก็จะทำการ mash out นะครับ วิธีการทำ mash out ก็คือเราจะเพิ่มอุณหภูมิในหม้อนะครับให้สูงขึ้นจนถึงอุณหภูมิ 75 องศา แล้วเราก็จะปิดหม้อเก็บไว้อีก 10 นาทีครับ ในระหว่างที่เพิ่มอุณหภูมิเดี๋ยวเราก็จะคนไปด้วยนะครับผมเพื่อกระจายความร้อนให้ทั่วหม้อนะครับ วัตถุประสงค์ของการ mash out นะครับเพื่อเป็นการล็อกผลที่เราทำการ mashing หรือว่าการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับพอครบ 90 นาทีนะครับเราก็ต้องการให้ทุกอย่างหยุดนะครับก็โดยการเพิ่มอุณหภูมิขึ้น หรือที่เราเรียกว่า mash out นะครับ หลังจากได้อุณหภูมิ 75 องศาก็ปิดไฟแล้วก็ปิดฝาหม้อเก็บไว้อีก 10 นาทีครับผมพอครบ 10 นาทีเราก็จะยกถุงมอลต์ออกน้ำที่เราได้เราจะเรียกมันว่าน้ำ wort ก็จะมีรสชาติหวานนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นตามลักษณะของมอลต์ที่เราใส่ไปนะครับผมหลังจากได้น้ำ wort มาแล้วเราก็จะเปิดเตาแล้วก็ต้มน้ำ wort ให้เดือดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำ wort ดูนะครับว่ามันจะมีรสชาติเป็นยังไงนะครับ แค่ดมกลิ่นก็ได้กลิ่นแบบ smoke smoke นะครับก็จะเป็นกลิ่นแบบควันๆถ้านึกไม่ออกก็คล้ายๆกับพวกไส้กรอกลมควันหรือว่าพวกเบคอนลมควันอะไรประมาณนั้นนะครับ รสชาติหวานนะครับแล้วก็นั่นแหละมีกลิ่นของ smoke smoke ควันๆพอน้ำ wort เดือดเนี่ยผมก็จะเปิดฝาหม้อแล้วก็จะจับเวลา 60 นาทีนะครับฮอปที่เราจะใช้วันนี้มีอยู่ 3 ตัวนะครับเป็น EK Golding Jester แล้วก็ Willamette นะครับเราจะใส่อย่างละ 4 กรัม หลังจากที่ต้มผ่านไป 45 นาทีนะครับแล้วหลังจากที่ต้มผ่านไป 55 นาทีเราก็จะใส่ฮอปทั้ง 3 ชนิดนี้อย่างละ 10 กรัมอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้หม้อเดือดแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดฝาหม้อนะครับ ผมจะใช้จุดนี้ในการจับเวลานับถอยหลังนะครับแต่ผมจะแบ่งน้ำ wort นิดหน่อยเพื่อทำการปลุกยีสต์นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะทิ้งไว้จนอุณหภูมิเย็นลงนะครับต้มผ่านไป 45 นาทีก็ใส่ฮอปชุดแรกลงไปนะครับ ต้มผ่านไป 55 นาทีก็ใส่ฮอปชุดที่ 2 ลงไปนะครับ หลังจากต้มครบ 60 นาทีก็จะทำการปิดไฟนะครับ แล้วผมก็จะยกหม้อต้มไปแช่ในอ่างน้ำเพื่อลดอุณหภูมิของน้ำ wort นะครับ เราจะแช่ไว้อย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนน้ำรอจนกว่าอุณหภูมิจะเข้าใกล้อุณหภูมิห้องนะครับในระหว่างรอน้ำ wort เย็นลงเดี๋ยวเราจะทำการปลุกยีสต์กันนะครับยีสต์ที่เราจะใช้วันนี้เป็น Safe LS 04 ครับซองนี้ทำเบียร์ได้ 20 ลิตรนะครับผมเบียร์ที่เราทำ5 ลิตรเพราะฉะนั้นเราจะใช้ประมาณ1/4ของซองนะครับก่อนเปิดซองก็ฆ่าเชื้อหน่อยนะครับ ฆ่าเชื้อกรรไกรด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ กะเอานะครับผม จากนั้นก็ปิดฝานะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ 15 นาทีนะครับ แล้วก็จะเอาขึ้นมาวนๆๆๆนะครับ เพื่อให้ยีสต์มันละลายกับน้ำ wort แล้วก็ตั้งทิ้งไว้อีก 15 นาที หลังจากนั้นก็พร้อมใช้งานนะครับ หลังจากน้ำ wort เย็นลงเราก็จะแบ่งน้ำ wort ส่วนหนึ่งไว้วัดค่า gravity นะครับ ภาชนะทุกอย่างที่เราจะเอาไปสัมผัสน้ำ wort หลังจากที่น้ำ wort เย็นลงแล้วต้องฆ่าเชื้อแล้วเท่านั้นนะครับ ภาชนะทุกอย่างพวกนี้ผมฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาออกโซเนียนะครับ จากนั้นผมก็จะเอาน้ำ wort ทั้งหมดเทลงถังหมักนะครับ แล้วก็จะใส่ยีสต์ลงไป แล้วก็ติด airlock จากนั้นก็จะเอาไปหมักในตู้เย็นนะครับ ควบคุมอุณหภูมิที่ 17-20 องศา เราจะหมักไว้ 4 วันครับผม แล้ววันที่ 5 เราจะมาทำ second fermenter กัน โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเราจะวัดค่า Original Gravity เพื่อไปคำนวณหาค่าแอลกอฮอล์กันนะครับ ค่า Original Gravity อยู่ที่ 1.056 ครับ หลังจากหมักครบ 4 วันเราก็จะทำการย้ายถังหมักในวันที่ 5 นะครับ หรือที่เราเรียกว่าการทำ Second Ferment นะครับผม วิธีการทำ Second Ferment ก็คือการแยกน้ำเบียร์ออกจากพวกตะกอนหรือว่าเศษยีสต์ที่มันทำงานเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเบียร์ของเราจะมีกลิ่นที่มัน clean ขึ้นนะครับ หรือว่ากลิ่นมันจะสะอาด แล้วก็ไม่มีกลิ่นหมักกลิ่นดองอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ไปดูกัน เดี๋ยวผมจะทำการฆ่าเชื้ออุปกรณ์ด้วยน้ำยาออกโซเนียนะครับ จากนั้นก็เอาไปหมักในตู้เย็นต่ออีก 10 วันนะครับ ควบคุมอุณหภูมิที่ 17-20 องศานะครับผม หลังจากหมักครบ 14 วัน เดี๋ยววันนี้เราจะทำการบรรจุขวดกันนะครับ ในการบรรจุขวดเราจะต้องละลายน้ำตาลแลคโตสผสมลงไปในเบียร์ด้วยนะครับ เพื่อทำให้เบียร์ของเราซ่านะครับ เราจะใช้น้ำตาลแลคโตส 27 กรัมต่อเบียร์ 4.5 ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำตาลแลคโตสไปละลายในน้ำร้อนนะครับ เพื่อให้ได้น้ำเชื่อมอยู่ที่ประมาณ 60-70 ml นะครับ และหลังจากที่ผมบรรจุเบียร์ลงขวดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาน้ำเชื่อมมาแบ่งใส่ขวดเบียร์ให้เท่าๆกันในทุกขวดนะครับ โดยใช้ syringe ฉีดยานะครับ โอเค ไปดูกัน จากนั้นก็ปิดฝาจีบนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นควบคุมอุณหภูมิที่ 17-20 องศานะครับ เก็บไว้อีก 14 วัน เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ ค่า Final Gravity อยู่ที่ 1.016 นะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณหาค่าแอลกอฮอล์กันนะครับ เราได้ Original Gravity อยู่ที่ 1.056 นะครับ ลบด้วย Final Gravity ที่ 1.016 นะครับ เท่ากับ 0.04 แล้วก็เอาไปคูณด้วย 131.25 ซึ่งเป็นค่าคงที่นะครับ เท่ากับเราได้ปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ 5.25% ครับผม